เจ้าของงานเพลง
กระเทยรุ่นพี่ครับ
ฝากไว้กับพี่กับน้องในเด้อนะครับ
เออ
กับผลงานเพลง
อันนี้ก็ที่เขาหาล้านแล้วละ
เอาสิเขาเท่าไหร่ก็
ล้านแล้วละ
ปาสิได้ล้านอยุติ
ขึ้นมา
อุ้งเอง
ฮะ
เห็นนี่แม่เสาไป ใส่แม่เสา
อันผู้เจ้าทั้งกัน
อยู่ไสน้อ
อยุ่ใจไหนใส่แม่เสาโยกมือจักบาทได้ปะเนี่ย
อัน
ใส่ละ
หมวดยืนอยู่ทั้งหน้านี่ยืนยิ้มแล้วก็ให้ผู้ทั้งหลังเขามายืนแน่
เอ้ ย เอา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 นี่ฝากอีแม่เฮาจักโตนะสละอ่ะอีแม่เสามามามาถาลูกสาวตั้งแต่มีอยู่หาคนแรกมื้อนี่
เออคุณน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เห็นหมู่เจ้าก็อย่ายืนคักหลายพูดแม่ยวงสิแม่
นี่ นี่ดิอีแม่มาแล้วอีแม่มาแล้ว
ซุ่มอยู่ทางหน้าบ่แจกเสี่ยวเขาปอดมันดอก
คิดฮอดลูกสาวหลาเพิ่นจังได้มา นี่พ่อกันอยู่รถแห่จ้า
เอาขึ้นล่มไปแต่เย็นดีแต่เว้ยเนาะ
เอาก็เย็นตัวเอาช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พ่อนนท์เพิ่นอ่าได้มอบอ่าสิ่งดีๆให้กับ FC แฟนคลับเนาะนะครับจะให้น้องอุ๋งอิงนะครับและทีมงานเท่านี้ละขออนุญาตโยนนะพี่น้องเด้อ
อนุญาต
มันยังสีเร็วขึ้นจังหน่อยหนึ่ง
อนุญาตเด้ออายเด้อ
แม่ยายสาวอยู่ใส่ละแม่ยายสาวแม่ยายสาวมาเอาน้ำควายเร็วแม่ยายสาวผีข้างแม่ยายสาวมาเอาเสียก่อนซุ่มอยู่ไหนจะขึ้นมาสิได้เขาจะโยนไปหาผู้อยู่ไกลๆพุ่นเอาให้แม่ยายสาวให้แม่สาวครับ
ขออนุญาตนะครับ
เออไอ้บ้านนี่เออ
เออ
เดี๋ยวไว้ถ้าใส่เจ้าของสองคน
โอ้ย
ใจเย็นเบิ่งซะก่อน
ซุ่มอยู่ไหนจะขึ้นมาสิได้เด้อ
โอ้ยตายแล้วทับอีแม่คอยระบาดที่นี่โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
สมลำนาผู้มายืนใต้ลูก
ฝากไว้นะครับกับงานผลงานเพลงแรกนะครับหอบฝันมาหลังหานเอ่อซิงเกิลที่สองเอ่อฝากให้กับพี่กับน้องเพิ่น cover เพลงของพ่อโจนำนะครับ กับงานเพลง
เพลงไหนล่ะพ่อ
จบแบบบทเทเนาะนะครับอ่ะขออนุญาตฟังมองทอนจังหวะขึ้นไปขอไม่พยาบาลลอง
เครียดให้ผู้บ่าวเสร็จแล้วล่ะ
เครียดให้ผู้บ่าวผู้บ่าวแต่งงาน
ผู้บ่าวแต่งงาน
เออ
ไปขอไม่หอกระจายข้าวเขาห้องได้ขึ้นมาทันทีเลยวะ
เมื่ออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายน่ะนั้นเคยทำให้เสียใจแค่ตัวแค่ต้องแค่แอบไปมี ผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิสร้างอีอายถึงเขาทิ้ง เพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกดา ย
อย่าไปห้องไปไห้กับซัมผู้ไส้ผู้หนึ่ง
ค่ะ
ไฟสุมเฮียนทิมโลด
ไม่พอฝากกันนะฝากผลงานเพลงที่สองนะครับ กับซิงเกิลที่สองหนึ่งวันสามล้านวิว
เพลงใดละอีหล่า
ตอนนี้กำลังขึ้นหนึ่งมาแรงกำลังไล่ขึ้นมาระดับลูกทุ่งเนสเวิร์กกรุงเทพมหานคร
เพลงใดล่ะฮะ
กับงานเพลงที่มีชื่อว่า
และเขาสะอายค่ะ
นี่
อืม
เป็นชีวิตของผู้สาวซ้ำหน่อยว่าจะของกับโปโล
อ๋อมีหอดโทรทัศน์จอบอกใหญ่นี่ละอุปาทมีหอดพระเอกเอ็มวีอุ้ยมันคือบอกน้องไดมอนด์แต่ว่า
ฝากให้ด้วยค่ะเด้อหนึ่งผลงานเพลงช้าๆก็แล้วกันค่ะ
อุ้ยลมเย็นดีจัง
เกิบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถบน้ำโอยหน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้านเป็นบุญใจครับที่อายมาทักอยากหูจักกันอายเอ่ยหัวใจน้องวันผู้โตฟังฉันบ่พอ เว้าก็เว้าเนาะอายคนผู้หล่อให้เห็นกะหักป้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอเศร้าคำเลี้ยงวัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันพอยอบ่เป็นตาอายคือต่อบ่อยากหากอายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหองทางการไทยบ้านกะคงว่าพื้นปองปองว่าน้องบ่สน ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุย มือบ่แปะตอบ เป็นแฟนอายคงเหมาะสม กว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องอาจจะเจ็บบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใดฟ้าขีดฟ้าแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาคมคม
ปาดเป็ดเนี่ยมันเป็นตลาดแซ่บแท้ อีลี่อยู่
ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ ยานอายอายคนสั่งมาลองสนแนบกาเป็นหงหากันไทยบ้านก็คงโทพื้นโมโคว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียมคุยลอยเมื่อบ่แปะตอบเป็นแฟนอายคงเหมาะสม กว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จะเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใดฟ้าคิดมาแล้วที่เป็นผู้สาวเฝ้าน้ำเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินไก่แต่พักกระเดาคมคม น้องนี่มีแค่หัวใจเลือกเขาสาน้องบ่สมอายน้อง
หกเดือนผ่านไป ผู้บ่าวเนี่ยแต่งงานกับผู้สาวใหม่นางเอกนางไห้ก็ซื้อก็ซื้ออยู่ข้างต้นกล้วย
ขอบคุณค่ะ
มาเอาเด้อโทรทัศน์เฮียนข่อยติดจอใหญ่ปานนี่
มันเป็นอย่างมันเมืองชัดเจนดีได้ล่ะ
พยานนางเอกบูออกมาหลอกข่อย
ผู้ใดเป็นนางเอก
จักแล้วนะบู้ยหนานางเอกไม่ดังซะว่าหมูบตำครับเถอะ
อยากรู้ว่าคะผู้ใดเป็นนางเอก
ตั้ง
แม่นอีไหนอะไรคือเป็นนางเอกไหม
อีน้อยๆนี่นะคะ
อีลาจิเป็น
แม่นจ้ะ
เฮ้ยกูว่าอีนั่นเด้อกูบ่ได้ว่าอีนี่
โอ้ไปทั่วทีบทั่วแดนเอาได้สิให้ลูกสาวลาฝากผลงานเนาะนะครับซิงเกิลบ่สิเป็นอ่ารอบใหม่ล่าสุดเมื่อนี้เข้าห้องอัดห้องก็มานะครับ
ค่ะ
จ้า
เราเมื่อใดมีโอกาสอ่าเมื่อใดสิได้ถ่าย MV กับพ่อโจว่า
อีลากา
ถ่ายมาแล้วค่ะ MV
ถ่ายมาแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อใดสิปล่อยบ่นี่
จะปล่อยวันที่ 28 ค่ะเวลา
28 เวลา
เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เก้านาฬิกาคือเก่ากับงานเพลง
หนึ่งเขาให้พ่อแน่ค่ะ
เอาคือบ่หนึ่งจีเอา
เอาเพิ่นไม่ลูกสาวเพิ่นก็ใส่ละเนาะ
มันค่าตะเลียน มันค่าตะเลียนติ๊กต็อกมันค่าตั้งแต่อยู่กับน้อง
เข้าสิตาย
มันค่าแต่ว่าเจ้าของเป็นนางงาม
เข้าสิตายแล้วว่าแจ็คสั่งอยากสั่งจีเอาสาเจตคม
โอ้ยน้องเหนือ
อีหลาก็ขอฝากอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดให้พี่น้องค่อยติดตามเลยเลยจ้า
เพลงหยังครับ
เอ่อของอีหลาอหย่างก็
ฮะ
หอบปันมาหลังหาน
ค่ะ
แมน
ของข่อยกับหอบหมาไปรอนแลนอ้อมบ้านค่ะ
เลือกเขาซะอายนี่ดี
เออไล่หมาให้ในอ้าย
มันลองมาจากไหน
เออเกือบชีพเก้าเก้าส่งไหนแตกเป่าเทิงไข่หำแปบ
ไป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 เออเอาเดี๋ยวสิให้ลูกสาวออกไปแต่งเนื้อแต่งตัวเดี๋ยวสิมารับมิตรพีน้ำนองจนตลอดสอดแก้มมื้อนี้สิเป็นพระธิดาผู้ได้มื้อนี้
พัชธิดา
เออ
เออรับเรียงไหนถ้าเบิงพี่น้องเด้อ
ตามเบิ่งตอนต่อไปเอาขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋ง
ถ้าเบิงพัชธิดา
ขอบคุณค่ะ
อิงเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปแต่งตัว